อืมนกผู้ใดหลุดมาบุครับ ยางเต้นน้ำผมตลอดเลย ฮะ ฮะ มากันมา ขนาดถือไม้บ่มียานไหมครับ มาสิพาไปเก็บดอกกระเจียวนี่ไหม มาเก็บดอกกระเจียวอยู่สวนนะครับ แต่ว่าผัดมีนก มีนกมาหา เรียกว่านกผู้ใดนะครับหลุดกรงหรือหลุดหยังมาอาจจะเป็นนกที่ถือ นกที่ถือถือกาเลี้ยง อยู่ในกรงมาตลอดเลยคุ้นคนครับบ่ย่านคนเลย บินมาหาผมอยู่สวนเนี่ย ไล่หนีกับบ่หนีเนี่ย มาอีกแล้ว ฮะ มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ ฮะ เรียนน้ำผมตลอดเลยนี่ เหตุจังไดดีล่ะบัด เอาไปเลี้ยงเอาไปจังไดเนาะนี่เนาะ เอาไปลง ประกาศหาเจ้าของบอกคำ ให้ผมเลี้ยงผมบ่เลี้ยงเลยผม <laughs> บ่รู้ว่าวิธีเลี้ยงว่า เอาหยังเฮ็ดเงี้ยเอาหยังนั่นเนาะ เมื่อกี้ หนุ่มโรงเรียนลูกสาว อยู่หน้าตะแกรงนี่ครับ เมื่อกี้หนุ่มโรงเรียนลูกสาวกองหนึ่งว่างอยู่หน้าตะแกรง ก็เลยเอาให้ลิ้นให้มันนี่ครับกินอยู่สองอันอมนี่แหละโอ้โอ้โอ้เหยียบ โอ้ยกับเขามาไก่ครับโพด เขามาไก่คนครับโพดไหล บ่เห็นเมื่อกี้นี่ ทกขาหลังขึ้นไปเหยียบซ้ำ เหยียบขาเพิ่น ไปจับอยุรถนั่นแหละ เข้าบ้านน้ำบ่ ฮะเมียบ้านน้ำบ่ ที่อยากเมียบ้านน้ำจะได้บู้ขึ้นนั่งรถอยืน จ้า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 นกผู้ใดมา นกผู้ใด หลุดกรงออกจากกรงมาเนาะครับ จู้จู้จู้ มีปอกขาพร้อม นกใครเอ่ย หลุดบินเข้ามาในสวนนี่ครับ มีปอกขาด้วย สิสิจับเอามันมาเบิงแต่ว่ามันบ่ให้จับครับ แต่เก่าแต่ตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ คิดว่ามันสิ กินพวกตั๊กแตน หาตั๊กแตนใส่เนาะให้มันบาด ตั๊กแตนเอ้ย ป้าไปจับตั๊กแตนให้มา นกผู้ใดกะขันพ่อคลิปนี้กะ มาติดต่อเอาขึ้นได้นะครับเด้อเพราะว่ามีปอกขาอยู่เป็น cable tie cable tie ล็อกขามันไว้ cable tie สีเหลืองนะครับทั้งสองขาเลยขาซ้ายขาขวา ครับ มาพี่มาพี่มาพี่ เคยเห็นตะกี้เขาเจ้าเลี้ยงนกนะครับเขาเจ้าหาตั๊กแตน หาตั๊กแตนให้นกกิน มาพี่มาพี่ น้ำกรดมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้ว ได้ตั๊กแตนน้อยตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยว เอา น่านตอดเอาแล้ว ได้ตั๊กแตนไปกินแล้วตัวหนึ่ง ฮะมาพี่ ได้กินเขียดน้อยตัวหนึ่งตั๊กแตนตัวหนึ่ง <laughs> ใครอยู่บัดนี้สิบ่หิวปานใดดอกติ ว่ามันคุบถือตะกะแตน ย่างไปได้ย่างไปย่างมาได้เงินครับเงินเฮีย เงินผู้ใดผู้ว่างอยู่เกียพูนครับอย่าเป็นเงินเจ้าของหรอวะ แต่เก่า นกตัวนี้ก็ยังบ่หนีครับวนวนเวียนเวียนอยู่นี่เดี๋ยวก็เข้าไปอยู่ในตะกร้า ตะกร้านะครับ บ่มียานคนเลย ได้ใบตองไปห่อข้าวต้มพร้อม จังใดนี่ สิเข้าบ้านน้ำบ่ คันสิเข้าบ้านมานี่ดูคันสิเข้าบ้านน้ำมานี่ดู มามามา เร็ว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  บ่เข้าว่าซั่น ฮะ มาถอน ฮะคันสิเข้าบ้านมา มาพี่ดูคันสิเข้าบ้านน้ำอ่ะ เอาเรียนออกมาแล้ว ฮะ คันสิเข้าบ้านน้ำกับมาเด้อ เอาใส่กรงไว้ละครับ เอาตะกร้านี่ละเป็นกรงเลย เสียวเข้าบ้านน้ำยันมันหากินบ่เป็นนะครับ มันก็สิหากินเป็นอยู่ละแต่เหลือโตนมัน ลองเอาไปไว้จากมือสองมือขันบ่มี คนมาติดต่อเอากับจังค่อยสิ จังค่อยสิปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ ตัดเคเบิลไทอยู่ขามันออก ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ